ไง แล้วกินยังไง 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 อากินแบบไหนอ่ะ กินแบบไหน อาจิ้มน้ำจุ่มอ่ะ จุ่มน้ำจิ้ม อาจิ้มน้ำจุ่ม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 
สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะ หาข้าวกินกันค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ระหว่างข้าวหมูกรอบกับข้าวขาหมู กินอะไรกันดีคะทุกคน สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน สั่งข้าวหมูกรอบไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เที่ยงนี้นึกไม่ออกกินอะไรตามรอยมาเลย ได้มาแล้วฉ่ำๆเลย แค่เห็นท้องร้องเลยค่ะ Camp Step สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน เช้านี้นำเสนอเมนูข้าวผัดหมูไข่ดาวค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันค่ะกะเพราหมูกรอบยั่วๆเลยกะเพราหมูกรอบเป็นเมนูที่โปรดอีกจานหนึ่งเลยนะคะ อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ มาร้านอาหารตามสั่งใครเบื่อข้าวผัดกะเพราเหมือนเราบ้าง ลองมากินผัดพริกแกงหมูดูสิ โปะน้ำปลาพริกแบบนี้เลย แซ่บสุดๆกันไปเลย หิวข้าวเลยใช่ไหมล่ะ